สวัสดีครับสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มขนาดน้องชายนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวออโต้รุ่นนี้ครับออโต้รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับผมเป็นระบบแบบชาร์จไฟนะครับ เราสามารถปรับระดับแรงดูดได้นะครับ มีระดับ 1 2 3 4 นะครับ เลือกเอานะครับ แต่แนะนำผมจะแนะนำให้ใช้แค่ระดับ 1 ระดับ 2 พอนะครับ ถึงเรากดปรับระดับแรงดูดให้มันหดลงเนี่ย มันก็สามารถดูดอัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นระบบแบบชาร์จไฟนะครับ ก็หัวชาร์จมันก็สามารถใช้กับเป็นหัวชาร์จโทรศัพท์ก็ได้นะครับ หัวอะแดปเตอร์มันนะครับ แต่ผมจะแนะนำนะครับ ให้ใช้คู่กับน้ำมันนวดเพิ่มขนาดนะครับ น้ำมันนวดเพิ่มขนาดขวดละ400 2ขวด750 3ขวด 1,100 ครับ ถ้าเอา 3 ขวดนะผมเอาแค่900นะครับ ถ้าเอา 2 ขวดผมเอาแค่700 แล้วก็จะส่งฟรีไปเลยครับ แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยจะขายดีสุดแล้วครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยววิธีการใช้ทุกขั้นตอนวิธีการดูแลรักษาเนี่ยว่าใช้ยังไงแบบไหนควรใช้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะสอนทีหลังที่ลูกค้าสั่งนะครับ ถ้าสนใจจริงๆอ่ะก็สามารถแอดไลน์ไปนะครับแอดไลน์ไปสั่งนะครับ แนะนำให้สั่งทางไลน์นะครับ ยินดีให้บริการครับ หรือสนใจสินค้าอื่นก็สามารถทักไปได้ครับแอดไลน์ไปนะครับ